เบื้องหลังความเชื่อ เรื่องลี้ลับ และประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ช่วงเนี้ยก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าช่วงของเทศกาลเนาะ เพิ่งผ่านปีใหม่มาได้ไม่นาน ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีน ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะมีการไหว้บรรพบุรุษกัน แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการแก้ชง
เรื่องการแก้ชงหรือปีชงนี่เป็นเรื่องของคนที่ปีนั้นตรงกับปีชง อันนี้เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยชาวไทยกลุ่มอื่นๆก็ให้ความสำคัญกับเรื่องปีชง เรื่องแก้ชงกันเยอะมาก จะเห็นเลยว่าตามวัดจีนอ่ะหรือตามศาลเจ้าต่างๆเนี่ยมีคนไปแก้ชงกันล้นหลามมากๆเลย ได้ข่าวว่าปีนี้เจวีก็ชงเต็มๆเหมือนกัน
อ่าใช่เพราะว่าเจ๊เกิดปีกุลก็คือปีเนี้ยชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี พี เนี้ยมาได้จังหวะพอดีแล้วเราก็คิดว่า อี พี เนี้ยน่าจะเป็นไกด์ไลน์ให้สำหรับคนที่อยากจะไปแก้ชงได้ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเราจะมาเล่าไปยันวิธีแก้ชง สถานที่ยอดนิยมอะไรเราจะพูดให้ฟังด้วย
อืมแต่ว่าขออุบไว้ก่อนอ่ะซึ่งเจ๊เคยได้ยินมาว่าปีชงแล้วก็การแก้ชงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าองค์หนึ่งนั่นก็คือเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งปีชงใช้คำนี้เลยได้ไหม
ใช่ เป็นเทพเจ้าแห่งปีชง
เทพเจ้าองค์นี้เป็นใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับปีชงได้ยังไงเดี๋ยว อี พี เนี้ยเราจะมาหาคำตอบกันโดยเราจะแบ่งเรื่องเล่าออกเป็นสอง part แหละ part แรกเนี่ยเราจะเล่าเรื่องของเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะก่อนแล้วค่อยมาเล่าเรื่องของการแก้ชงปีชงแล้วก็ที่มาของปีชง
เราก็ไปเริ่มกันที่เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเป็นเทพเจ้าที่มีบทบาทในโหราศาสตร์เก่าแก่ของจีน ผนวกเข้ากับความเชื่อของลัทธิเต๋า แล้วก็มีการผนวกเข้ากับความเชื่อในการนับถือพูดผีปีศาจพื้นบ้านด้วย ซึ่งพูดผีปีศาจพื้นบ้านเนี่ยจะเป็นของจีน
ก็คือเป็นตามตำนานพื้นบ้านของจีน
ใช่ โดยเราสรุปได้ว่าองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเนี่ยหมายถึงเทพเจ้าซึ่งมีจำนวน หกสิบ องค์ หกสิบ องค์เนี้ยจะเรียกรวมๆกันว่าเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ ซึ่งหลายๆองค์เนี่ยเคยเป็นมนุษย์ที่มีตัวจริงอยู่ในประวัติศาสตร์มาก่อนด้วย แต่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ทรงคุณธรรมชอบช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อตายไปแล้วก็ได้รับการสถาปนาให้เป็นหนึ่งในเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะด้วย
อ๋อซึ่งตามตำนานของจีนน่ะเจ๊จะเคยได้ยินเรื่องเล่าว่าแบบว่าเดิมอะไม่ได้เป็นเทพคือเป็นคนมาก่อนแต่ด้วยความที่มีคุณธรรมมากพอตายไปแล้วเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นเทพ
อ่าใช่ ซึ่งก็รวมถึงเทพหลายองค์ที่เป็นไท้ส่วยเอี๊ยะที่เราเล่า
สรุปให้เข้าใจตรงกันก่อนก็คือเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเนี่ยมีทั้งหมดหกสิบองค์ซึ่งก็คือคนละร่างกันแต่ว่าจะมีหน้าที่เดียวกันแต่ว่าก็จะสลับกันทำงานเหมือนแตะมือปีนี้ของฉันปีนั้นของเธอ
ใช่เลย ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยจะมีหน้าที่สำคัญก็คือควบคุมดวงชะตามนุษย์และดูแลคุ้มครองมนุษย์ มี หกสิบ องค์ก็ผลัดกันทำหน้าที่องค์ละปี เรียงกันไปเรื่อยๆจนครบหกสิบปีเป็นหนึ่งรอบ อันนี้จะสัมพันธ์กับโหราศาสตร์เก่าแก่ของจีนที่เรียกว่าลิ่วสุยเจียจื่อ หมายถึงว่ามีระบบปีชุดหนึ่งที่นับสิบสองนักษัตรอ่ะเลขสิบสอง จับคู่กับธาตุห้าธาตุคือดิน น้ำลมไฟทองคำจับคู่ไขว้สลับกันก็คือเอาสิบสองคูณห้านั่นแหละเท่ากับหกสิบหมายถึงมีปีชุดหนึ่งหกสิบปีพอกับจำนวนของเทพไท้ส่วยเอี๊ยะหกสิบองค์พอดีก็คือในชุดปีหนึ่งเนี่ยเทพทุกองค์ก็จะได้มาทำหน้าที่องค์ละปีจนครบถ้วน
ก็คือเหมือนกับว่ามีทั้งหมด หกสิบ องค์ถูกไหม พอไปถึง number ที่ หกสิบ แล้วเนี่ย ก็จะแตะมือเป็น number หนึ่งต่อไปวนไปเรื่อยวนลูปไปอย่างนี้ตามหลักโหราศาสตร์
ใช่เป็นวัฏจักรตามหลักโหราศาสตร์เก่าแก่ของจีนที่นับถือกันมานานมากๆซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะที่มาทำหน้าที่ควบคุมดูแลดวงชะตามนุษย์มีพระนามว่าขุนพลโกซุยไต่เจียงกุง ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นนายอำเภอที่มีความห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎรมากท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีเกียรติคุณในการชำระและตัดสินคดีความได้อย่างยุติธรรมมากๆแล้วก็ใส่ใจความเป็นอยู่ของชาวบ้านโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อำเภอของท่านเกิดภัยแล้งท่านเนี่ยนะไปทำพิธีอธิษฐานภาวนาขอฝนโดยไม่ได้หลับได้นอนเป็นเวลาถึงสามวันกับอีกสามคืนตอนนั้นราษฎรเนี่ยประทับใจในตัวท่านมาก แล้วท่านเนี่ยยังช่วยทำเรื่องขอยกเว้นการเกณฑ์แรงงานราษฎรด้วยเพื่อบรรเทาความทุกข์ให้กับประชาชนที่อยู่ในความดูแลของท่านเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่งทำให้เมื่อท่านจากลาโลกนี้ไปแล้วเนี่ย คนก็เลยพร้อมใจกันยกย่องให้ท่านเป็นหนึ่งในเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ
อ๋อเหมือนกับว่าเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะแต่ละองค์เนี่ยจะมีเรื่องเล่าตอนมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป อันเนี้ยเราเล่าเรื่องเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะไปแล้วเนาะ เรามาเล่าเรื่องปีชงกันบ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะยังไง
ปีชงสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะอย่างมาก เพราะตามความเชื่อหลักโหราศาสตร์จีน เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะจะอยู่ประจำที่ดาวพฤหัสบดี และในแต่ละปี ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเคลื่อนที่ทับปีนักษัตรต่างๆแตกต่างกัน อ่ะลองนึกยกตัวอย่างปีนี้ง่ายๆ ปีนี้ ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนที่ทับปีกุล เพราะฉะนั้นปีนี้ปีกุลเป็นปีชง เพราะชงแปลว่าการชนหรือประทะ แล้วปะทะอะไรอ่ะก็ปะทะกับดาวพฤหัสบดีไม่ได้ปะทะกับดาวพฤหัสบดีอย่างเดียวปะทะเข้ากับองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าชงเต็มๆ
ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆกว่านี้ก็คือไม่ใช่ชงเต็มๆอย่างเดียวเรียกว่าชนเต็มๆเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าถ้าปีนั้นเนี่ยดาวพฤหัสทับที่นักษัตรไหน ปีนั้นก็จะเป็นปีชง
ใช่ อันนี้คือเงื่อนไขสำคัญสุดในการเป็นปีชง เพราะว่าหมายถึงคนที่เกิดในปีนักษัตรนั้นเนี่ยไปปะทะไปชนเข้ากับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ย ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ควบคุมดวงชะตามนุษย์ เหมือนเราวิ่งไปชนท่านน่ะ มันเลยชง ชงหรือชนหรือปะทะนั่นเอง
ซึ่งอันเนี้ยขอดักไว้เลย เราเดาว่าน่าจะต้องมีแบบผู้ชมมาคอมเมนต์ว่าผมไม่ได้เกิดปีชง แต่ว่าผมนั่งใกล้ก็เลยได้ชง
ใกล้กระติกน้ำ แต่บางคนขนาดนั่งห่างแล้วกระติกก็ยังโคจรมาหา ใช่ไหม บางทีกระติกน้ำก็เป็นดาวพฤหัสบดีในชีวิตจริง
ซึ่งถ้าสมมติว่ากระติกน้ำนั้นไปโคจรที่ใกล้ที่นั่งใคร คนคนนั้นก็จะเป็นคนที่เกิดปีชง
ใช่ บางคนก็ชงทั้งปี
ซึ่งก็มีความเชื่อกันว่าคนที่เกิดปีชงเนาะในปีนั้นเนี่ยจะเกิดเคราะห์หามยามร้ายอย่างหนักกับชีวิต เกิดความผิดพลาด ความไม่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก เรียกว่าแทบจะทุกอย่างแหละในชีวิต ซึ่งเอาจริงๆนะเจ๊มองว่าต่อจะให้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับปีชงอะเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถพบเจอได้อยู่แล้วในชีวิต ซึ่งนอกจากจะมีสิ่งที่เรียกว่าปีชงหลักก็คือปีกุลแล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่เรียกว่าปีชงร่วมด้วย ก็คือปีมะเสง ปีวอก แล้วก็ปีขาน ซึ่งเขาจะมีการเรียกเนาะตามหลักโหราศาสตร์จีนก็คือปีคัก ปีเฮง ปีผัว
ใช่ ปีคักเนี่ยหมายถึงปีนักษัตรนั้นๆ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีมะเสง เชื่อกันว่าคนที่เกิดปีมะเสงเนี่ยจะพบกับความวุ่นวายเดือดร้อน สิ่งที่คาดหวังเนี่ยจะคลาดเคลื่อนแล้วก็ถูกบั่นทอนหายไปเยอะเลย ต่อมาคือปีเฮง ซึ่งปีเฮงปีนี้คือปีวอก เป็นปีที่เชื่อว่าจะได้รับผลกระทบเรื่องเคราะห์กรรม จะพบอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาล แล้วก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย และสุดท้ายคือปีผัว ซึ่งปี สองห้าหกแปด นี้คือปีขาน เชื่อกันว่าคนที่เกิดปีขานเนี่ยจะได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพ จะมีผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วย การงานจะหยุดชะงัก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคาดเคลื่อนไปในทางที่คาดไม่ถึง และที่สำคัญเลยก็คือความรักก็จะไม่ราบรื่นด้วยดูไปดูมาในปีผัวเนี่ยเหมือนจะหนักกว่าปีชงหลักอีก
ไม่จริงๆแล้วช่วงหลักเนี่ยคือเหมารวบทั้งสามอันนี้มาไว้ในหนึ่งเดียวหรือเปล่า
ใช่ ส่วนชงร่วมอีกสามเนี่ยคือแบ่งๆกันไปคนละก้อนสองก้อน
ซึ่งแน่นอนว่าปีชงเนี่ยเขาจะมีการแก้ชงกันตามหลักของโหราศาสตร์จีน ซึ่งผู้คนเนี่ยมักจะไปนิยมแก้ชงกันที่วัดจีนหรือว่าศาลเจ้า
ในเมื่อชงก็ต้องแก้ วิธีแก้ชงก็คือเมื่อเราปะทะกับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ ก็จะต้องไปขอพรขอความคุ้มครองจากท่าน
ก็คือหมายความว่าที่เราไปแก้ชงเนี่ยเราไปแก้กับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ
ใช่เลย ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีหลายที่มากอย่างเช่น วัดมังกรกมราวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ ศาลเจ้าพ่อเสือและ ทุกวัดจีนในไทยทุกศาลเจ้าเลยสามารถแก้ชงได้หมด โดยวิธีการแก้ชงเนี่ยก็จะมีขั้นตอนแตกต่างกันไปในแต่ละที่แต่หัวใจสำคัญเลยก็คือ การฝากดวงชะตาของเรา ไว้กับองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะให้ท่านเนี่ยให้ความคุ้มครองดูแลเราตลอดทั้งปีนี้ และจะมีอีกขั้นตอนที่สำคัญก็คือการปัดตัวสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าเอาเพศภัยทั้งหลายเนี่ยออกไปจากตัวของเรา
ซึ่งนอกจากการแก้ชงตามศาลเจ้าหรือวัดจีนแล้วเนี่ยตามตำราจีนเนี่ยยังมีเรื่องของการพกเครื่องรางที่เรียกว่าหูซึ่งหูเนี่ยเชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันภัยอันตรายโดยเฉพาะในเวลาเดินทางไกลซึ่งในไทยเราเองเนี่ยได้มีการสร้างวัตถุมงคลที่เชื่อว่าจะช่วยป้องกันภัยอันตรายที่เกิดจากปีชงได้ด้วย
อย่างเหรียญพญาครุฑปางปาฏิหาริย์รุ่นแรกของวัดหมื่นปีวนาราม เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ได้ทำพิธีปลุกเสกตามตำรับพิธีโบราณได้ลงพระคาถาสำคัญอย่างครบถ้วน และได้ทำพิธีปลุกเสกถึงเจ็ดวาระเจ็ดพิธี และโดยเฉพาะในพิธีปลุกเสกครั้งสุดท้ายได้ทำในสถานที่ที่อยู่ท่ามกลาง องค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะครบทั้งหกสิบองค์ จึงมีความเชื่อว่าเหรียญเนี้ยมีอานุภาพของเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะครบหกสิบองค์คือครบทั้งสิบสองนักษัตรและครบทั้งห้าธาตุตามหลักโหราศาสตร์และในสถานที่เดียวกันยังมีพระแม่แห่งดวงดาวหรือเต้าบ่อหงวนกุลซึ่งเป็นเทพีองค์สำคัญมากๆเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นแม่ของเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าองค์ของจีนนิกายจึงมีความเชื่อว่าเหรียญนี้มีอานุภาพของพระแม่แห่งดวงดาวและเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าด้วย และที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้ยังมีด้านหลังแบบพิเศษคือหลังตอกดวง โดยได้ทำการตอกดวงดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าดวงที่ในวิชาโหราศาสตร์เชื่อว่าเป็นตำแหน่งอันเป็นมงคลของดวงดาวนั้นๆคือตำแหน่งดาวมหาอุดที่ช่วยส่งเสริมเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์และหน้าที่การงาน ตำแหน่งดาวราชาโชคที่ช่วยส่งเสริมเรื่องเงินทองโชคลาภสำหรับผู้ชายและตำแหน่งดาวเทวีโชคที่ช่วยส่งเสริมเรื่องเงินทองโชคลาภสำหรับผู้หญิงเอาไว้เป็นการเฉพาะอีกด้วย แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวให้เป็นกรณีพิเศษด้วย ด้วยลักษณะมงคลทั้งหลายที่กล่าวมาทำให้เชื่อว่าเหรียญนี้สามารถเสริมดวงชะตาและแก้ปีชงได้เป็นอย่างดี และจะช่วยให้ผู้ที่บูชาเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตและเคราะห์ร้ายต่างๆไปได้
สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อขอบูชาได้ที่วัดหมื่นปีวนาราม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี หรือติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เอส เก้าแปดเก้าแปด ตามที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ อี พี เนี้ยเราก็ได้ฟังเรื่องราวของเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเนาะ ความเป็นมาของปีชง แล้วก็วิธีการแก้ชง ทำให้เราได้เห็นเรื่องราวของตำราโหราศาสตร์จีนที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตที่ถูกสืบทอดมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องของปีชงแล้วเนี่ย นั่นคือการสอนทางอ้อมอะให้เราเนี่ยไม่ประมาทและมีสติในการใช้ชีวิต ซึ่งไม่ว่าปีนั้นเราจะชงหรือไม่ชงก็ตามเนี่ย การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยควรพึงระลึกอยู่ตลอดเวลา
สติเป็นเครื่องรางที่ดี และการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ย นอกจากจะทำให้เราไม่ตกอยู่ในอันตรายแล้ว หลายครั้งก็ยังเป็นการพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ในชีวิตของเราด้วย สิ่งเหล่านี้สอดแทรกอยู่ในพิธีกรรมและในความเชื่อของคนโบราณ เป็นการสอนทางอ้อม อยู่ที่ว่าคนรุ่นเราเนี่ยแหละจะค้นพบและเจอหรือเปล่า
อ่า ซึ่งถ้าเรามีสติเราก็จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดสติเนี่ย เราจะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน และช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับ ก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลย
แล้วก็สามารถกดแตงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนและทีมงานได้ค่ะ